พจน์ทั่วไป ของลำดับเลขคณิตนะครับ หาค่ายังไงเอ่ยมาดูกันเลย ก่อนที่เราจะหาค่าเราก็ต้องรู้จักสูตรของเขาก่อน สูตรของเขาก็คือ นี่ครับตัวนี้นี่ตัวนี้ an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d เรามาดูเลยครับว่า แต่ละตัวมีความหมายยังไงบ้าง นะครับ ตัวแรกเลย an ตัวนี้ก็คือ
พจน์ ทั่วไปนั่นเองที่เราจะหา ต่อไปครับ a1 ก็คือ พจน์แรกเลย พจน์แรกที่โจทย์ถามหาครับ ต่อไปครับ n ตัวนี้ก็คือ เป็น พจน์สุดท้ายนะครับ ที่เขาถามหา อย่างเช่นเขาถามหาพจน์ที่ 40 n ตัวนี้ก็คือพจน์ก็คือ 40 นั่นเองนะครับ มาถึง d ตัวนี้ ส่วน d นี้ก็คือ ผลต่าง ร่วมนะนั่นเองที่เราเคยเรียนมาใน คลิปที่แล้วนะครับ n คือพจน์ทั่วไป a1 คือพจน์แรก n ก็คือพจน์สุดท้าย d ก็คือ ผลต่างร่วมนะครับผลต่างร่วม โอเค ต่อไปครับ เราก็จะมาลองทำตัวอย่างดูนะครับตัวอย่างที่1เราก็มาดูก่อนว่า ในโจทย์นี้นะครับ เขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับ
เราก็เขียนสูตรไว้รอเลย an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d ลำดับต่อไปครับเราก็มาดูว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง an เขาให้หาอยู่แล้วเนาะ an ให้หาอยู่แล้ว a1 นี่ให้มาแล้วครับ a1 เห็นไหมครับ นี่ a1 ให้มาแล้วก็คือ2ต่อไปครับ n ตัวนี้ เขาถามหาพจน์ที่เท่าไหร่ครับ หาพจน์ที่30นะครับพจน์สุดท้ายเขาคือพจน์ที่30นี่ก็คือ n นั่นเอง ต่อไปครับ d รู้ยังเอ่ย d ตัวนี้รู้ยัง d ยังไม่รู้เราก็ต้องหาจากนี่ครับ พจน์ทางขวานี่ลบกับพจน์ทางซ้ายนะครับ หรือขวานี้แล้วก็ซ้ายนี้ก็ได้นะครับ ค่าจะมีค่าเท่ากัน d ก็เท่ากับ6ลบ4นะครับเท่ากับ2นั่นเอง แสดงว่า d มีค่าเท่ากับ2นะครับโอเค รู้ทุกอย่างแล้วนะครับ เราก็แทนค่าในสูตรเลย N ตัวนี้ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 30 เพราะว่าเขาต้องการรู้พจน์ที่ 30 n ต้องกลายเป็น 30 ส่วน a 1คือ 2 บวก n ตัวนี้ก็คือ 30 เหมือนกัน ลบ 1 คูณ d d รู้ยังครับ รู้แล้ว ก็คือ 2 ตัวนี้นะครับ d ก็คือ 2 เห็นไหมครับ n ตัวนี้คือ 30 a 1คือ 2 n คือ 30 d ก็คือ 2 นั่นเอง แล้วก็หาค่าเลย พจน์ที่ 30 คือ 2 บวกกับ 29 คูณ 2 นะครับ 29 คูณ 2 เป็นเท่าไหร่เอ่ย ก็จะเป็น 4 เป็น 58 นั่นเอง 2 บวก 58เรียนย้ายมานี่นะ 2 บวก 58 ก็คือ 60 นะครับ ซึ่งพจน์ที่ 30 ของลำดับเลขคณิตนี้ก็คือ 60 นั่นเอง เสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งให้นักเรียนไปลองทำที่บ้านนะครับ แล้วมาเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ PM ก็มีมาฝากเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ